The foreign ministers and defense ministers of Malaysia, Cambodia and Thailand have been instructed to develop a detailed mechanism for the implementation, verification and reporting of the ceasefire.
Prime Minister Phumtham Wechayachai of Thailand.
I would like to express my sincere appreciation to Prime Minister Anwar, the government of China.
แม้ว่าเขาจะคุยกันว่าเที่ยงคืนนี้เนี่ยจะหยุดยิง แต่สถานการณ์ยังไม่น่าไว้วางใจนะครับรอประกาศจากทางกองทัพมันไว้ใจเขมรเนี่ยพูดจริงๆนะมันไว้ใจไม่ได้จริงๆนะลูกหลานพญาละแวกเนี่ยก็ต้องระมัดระวังต้องเตรียมตอบโต้นะครับเครื่องบิน เอฟ สิบหก Gripen ก็ต้องเตรียมขึ้นนะครับถ้ามันพ่น กระสุนใส่เราตรงไหนต้องจัดการให้เรียบเลยนะครับ มีเวลาตามที่ เข้าไปเจรจากันว่าเที่ยงคืนวันนี้จะหยุดยิงนะฮะเหลือเวลาอีกห้าชั่วโมงครึ่ง ผลการเจรจาระหว่างไทยกับ กัมพูชานะครับโดยทางไทยก็มีคุณภูมิธรรมเวชยชัย แล้วก็พร้อมคณะนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับ แล้วก็ทีมงานไปนะฮะทางฝ่ายเขมรเขาก็มานะครับ มา นายกคุณมาเน็ต มานะครับโดยคุณอันวาอิบราฮิมเนี่ยช่วยอำนวยความสะดวกในการจัดสถานที่นะครับและมีตัวแทนของทางสหรัฐอเมริกาแล้วก็ตัวแทนของทางจีนนะครับก็พูดคุยกันผมเอาสรุปสรุปให้ฟังนะครับว่าขอให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิงตั้งแต่เที่ยงคืนวันนี้นะครับเที่ยงคืนวันนี้ขณะนี้เว้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เหลือเวลาอีกห้าชั่วโมงครึ่ง นะครับเหลือเวลาอีกห้าชั่วโมงครึ่งนะครับตอนนี้ก็ยังฟาดกันนะครับ ก็ต้องระมัดระวังต้องเตรียมตอบโต้นะครับเครื่องบิน เอฟ สิบหก Gripen ก็ต้องเตรียมขึ้นนะครับถ้ามันพ่น กระสุนใส่เราตรงไหนต้องจัดการให้เรียบเลยนะครับ มีเวลาตามที่ เข้าไปเจรจากันว่าเที่ยงคืนวันนี้จะหยุดยิงนะฮะเที่ยงคืนวันนี้จะหยุดยิงนะครับ เหลือเวลาอีกห้าชั่วโมงครึ่งตอนนี้ยังยิงกันอยู่ครับตอนนี้ยังยิงกันอยู่นะครับตอนนี้ยังยิงกันอยู่ต่างคนต่างไม่ยอมนะครับนะฮะต่างคนต่างไม่ยอมนะครับ แต่ว่าผลการเจรจามันก็ต้อง หลังเที่ยงคืนเนี่ยก็ต้องเฝ้าระวังครับเพราะเขมรนี่มึงจะหยุดจริงเปล่านะครับคุยกันมาหลายรอบแล้วทวิภาคีคุยกันมาหลายรอบแล้วมันก็ยังไม่หยุดยิงสักทีนะฮะแล้วก็บุกเราก่อนแล้วก็ไปสร้างข่าวเท็จแม้แต่กระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชากองทัพของกัมพูชาก็ออกไปนะครับไปสร้างข่าวเท็จนะครับหาว่าไทยเป็นฝ่ายเริ่มก่อนแล้วก็หาว่าไทยนี่เอาเครื่องบินไปปล่อยสารพิษนะครับมันเอาภาพจากเขาดับไฟที่ต่างประเทศนะครับที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเอาผงดับไฟไปโรยนะครับชั่วร้ายจริงๆนะครับ กระทรวงการต่างประเทศอาจจะพูดไม่ได้แต่ผมในฐานะเป็นประชาชนคนไทยเป็นคนมองเนี่ยนะฮะชั่วร้ายจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าคนกัมพูชาที่เป็นหมื่นคนหลายหมื่นคนอพยพกลับบ้านเนี่ยเขาจะเต็มใจกลับนะ แต่มันขู่เขาไงว่าจะถอนสัญชาติ จะถอนสัญชาติกัมพูชา นะครับ พวกนี้ก็มีความจำเป็นนะครับน้ำตาตกในที่จะต้องเดินทางกลับประเทศเขมรก่อน ทั้งที่กลับไปก็ไม่รู้จะทำอะไร กลับไปก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่ผมจะบอกนะครับ แรงงานกัมพูชาที่เดินทางกลับเนี่ย โรงงานเขาต้องทำงานต่อโรงงานเขาหยุดไม่ได้แล้วครับโรงงานในประเทศไทยหยุดไม่ได้ครับคงจะต้องรับแรงงานเมียนมาแรงงานลาวเข้าไปทดแทน ตอนนี้คุณกลับมาเนี่ยคุณก็ไม่มีงานแล้วนะครับคุณก็ไม่มีงานแล้วนะครับคุณอย่าไปตกใจกับประกาศของทางการกัมพูชาที่ขู่ว่าจะถอนสัญชาติคุณคุณกลับไปเนี่ยนะถ้ากลับไปเนี่ยหลายหมื่นคนเนี่ยคุณไปรวมตัวกันประท้วงที่เขมรเลย นะครับว่าความเดือดร้อนทั้งหมดเนี่ยเกิดจากฮุนเซนนะครับรวมตัวกันเรียกร้องเลยดูซิมันจะกล้าถอนสัญชาติท่านไหม ผมว่าในฐานะผู้บริหารเนี่ยไม่มีใครเขากล้าแล้วครับถ้าถอนสัญชาติคนที่มีพฤติการ ชัดเจนไม่กี่คนอย่างเงี้ยก็อาจจะทำได้แต่จะถอนสัญชาติคนเป็นหมื่นเป็นแสนคนเนี่ยผมว่าไม่กล้าแล้วครับมันก็ขู่ไปงั้นแหละครับไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยมันก็ขู่ไปอย่างนั้น ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่ บอกว่าหยุด บอกว่าเที่ยงคืนนี้หยุดยิงกันก่อนนะครับก็อาจจะหยุดยิงกันนะครับพรุ่งนี้ก็อาจจะเริ่มใหม่ <laughs> พรุ่งนี้ก็อาจจะเริ่มใหม่อาจจะเริ่มใหม่เพราะเงื่อนไขการเจรจามันยังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับ ไทยก็บอกมึงยังไม่พ้นดินแดนกู ต้องขับไล่ออกไปนะครับเขมรก็บอก ไทยไปลุกลาน มันก็อีหลอบเดิมครับ มันเจรจาเจรจาเขมรเป็นคนขอก่อนนะครับขอให้ไทยหยุดยิงไทยก็ต่อว่าไป เราก็อยู่ใน ไม่เคยคิดจะไปเริ่มยิงเขาก่อนเลย คุณเริ่มก่อนทั้งนั้นเลย สื่อทั่วโลกก็รู้ สังคมสังคมโลกก็รับรู้นะครับ ออกข่าวแม่ทัพภาคที่สอง เสียชีวิตในสนามรบนะครับ แม่ทัพภาคที่สองเลยต้อง มาออกสื่อว่ายังอยู่ ยังอยู่แนวหน้ายังรบอยู่กับทหาร ยังอยู่แนวหน้าอยู่นะครับยังสบายดีนะครับยังสบายดีนะครับยังอยู่แนวหน้านะครับยังบัญชาการรบอยู่นะครับ แย่จริงๆเลยเชื่อถือไม่ได้เลยและสื่อบ้านเขาเนี่ยเป็นสื่อแบบแล้วแต่รัฐบาลจะให้ออกข่าวอย่างไงไงลูกสาวของฮุนเซนมันคุมสื่อทั้งหมดนะครับ มาเอาโคตรเง่าเหล่ากอมันทั้งนั้นแหละครับ คุมอำนาจในกัมพูชาทั้งหมดเลยความเดือดร้อนเกิดกับพี่น้องประชาชนชาวกัมพูชา สงสารแรงงานเนี่ยทุกคนไปนะ ร้องไห้นะครับ ไม่ใช่ว่าเขาอยากกลับนะครับเขาร้องไห้นะครับ ทางนี้ก็บอกเออถ้าไปมันสักสองวันสามวันแล้วกลับมาก็ มันจะกลับมาได้ไงด่านมันปิดแต่ท่านจะขออพยพกลับดินแดนท่านเนี่ยด่านเขาก็เปิดให้ท่านกลับไปแต่โอกาสท่านจะกลับมาและได้งานแบบเก่ามีงานแบบเก่าได้เงินเดือนแบบเก่ามันก็น้อยลงหรืออาจจะไม่มีโอกาสเลยเขาก็ต้องรับแรงงานเมียนมาเข้ามาแต่ประเทศไทยแก้ไขปัญหาง่ายๆอย่างนี้ครับแม้ว่าเขาจะกลับไปสาม สองหมื่นคนสามหมื่นคนหรือตามที่เขาบอกว่าคนกัมพูชากลับประเทศไปแสนคน ไม่ต้องครับเปิดให้แรงงานเมียนมาเข้ามาเลยครับแรงงานเมียนมาแรงงานลาวเข้ามาแล้วกระทรวงแรงงานของเรานะครับ ก็ออกประกาศเลยนะครับแม้จะจะเข้ามาถูกกฎหมายไม่ถูกกฎหมายก็ จะอนุญาตให้เป็นกรณีพิเศษแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเพื่อไม่ให้ผู้ประกอบการชาวไร่ชาวสวนที่ใช้แรงงานของกัมพูชาเนี่ยเดือดร้อนนะฮะ แก้ง่ายๆอย่างนี้ครับนะครับ ใช่ ประเทศไทยนี่จะชอบแรงงานประชาชนของประเทศลาวคนลาวจะน่ารักขยันไม่มีเรื่องไม่มีราวกับใครครับ ประเทศลาวนี่นะครับ ไม่มีเรื่องไม่มีราวขยัน มัธยัสถ์ประหยัดอดออมนะครับและก็น่ารัก เจอคนไทยก็สบายดีนะครับมาเนี่ยนะฮะคนลาวจะน่ารักนะครับก็เปิดโอกาสนะครับเปิดโอกาสให้แรงงานลาวเข้ามาเลยก็ได้ครับกัมพูชากลับเท่าไหร่ก็รับลาวเข้ามาเลย ประกาศไปเลยว่ารับแรงงานลาวอีกจำนวนหนึ่งแสนคนโอ้สนุกสนานครับสนุกสนานนะฮะ สนุกสนานครับ ผมเองก็สงสาร แรงงานประชาชนชาวกัมพูชาที่อุตส่าห์ มาหา งานทำเอาเงินส่งไปให้พ่อให้แม่บ้านเมืองในกัมพูชาก็แย่อยู่แล้วได้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตบริหารแม่งก็แดกเงินอย่างเดียวเอาเงินเข้าตระกูลมันอย่างเดียว นะครับงบที่จะไปพัฒนาท้องถิ่นให้ไปถึงชาวบ้านก็แย่ เขามาอยู่ประเทศไทยเขามีความสุขเขาไงเจ็บไข้ได้ป่วยก็เข้าโรงพยาบาลนะครับทางรัฐบาลไทยก็ให้สิทธิ์ในการเข้ารักษาพยาบาลนะครับ ไปโกหกเขาบอกว่าจะถอนสัญชาติทำให้เขาตกใจ นะครับทำให้เขาตกใจ ผมเองไม่เชื่อนะครับว่าเที่ยงคืนจะหยุดยิงฝ่ายไทยนะหยุดครับเพราะสุภาพบุรุษ แต่เดี๋ยวเขมรมันก็เริ่มอีกครับ ต้องดูว่าหลังเที่ยงคืนไปถึงวันพรุ่งนี้นะเขมรมันจะเริ่มอีกไหมถ้าเริ่มอีกไทยก็ต้องโต้ก็ต้อง ยิงต่อสู้ป้องกันตัวโต้ตอบเพื่อป้องกันชีวิตประชาชนพลเรือนไทยนะครับ ประชาสัมพันธ์ไปถึงพ่อแม่พี่น้องที่อพยพไปอยู่ศูนย์พักพิงนะครับ แม้ว่าเขาจะคุยกันว่าเที่ยงคืนนี้เนี่ยจะหยุดยิง แต่สถานการณ์ยังไม่น่าไว้วางใจนะครับรอประกาศจากทางกองทัพนะครับประกาศจากทางกองทัพเนี่ยจะชัวร์กว่านะครับโดยเฉพาะกองทัพภาคที่สองเนี่ยนะครับ ถ้าเขาเห็นว่าปลอดภัยแล้วเขมรไม่กล้าหือแน่นอนแล้วนะฮะค่อย กลับเข้าสู่มาตุภูมิกลับเข้าสู่บ้านเรือนนะครับเพราะว่าไก่ที่ขังเขาไว้หมูที่ขังเขาไว้ไม่มีใครเลี้ยง มัน จะแย่แล้วนะครับไก่เนี่ย คือก็เป็นห่วงกลัวไก่จะ สูญหายกลัวหมูจะสูญหายกลัววัวกลัวควายจะสูญหายไม่มีใครเกี่ยวหญ้าให้หมูไม่มีใครเอาข้าวไปขุนให้นะครับก็ช่วงละระยะประมาณ เจ็ดวันเนี่ยนะครับแต่ว่าอย่าไปไว้วางใจนะครับเที่ยวนี้กลับไปก็เตรียมข้าวเตรียมของอะไรให้พร้อมเลยนะครับขาดเหลืออะไรก็ เอาขึ้นรถเขาไว้เลยใครจะไปรถบ้านใครอะไรอย่างไงก็นัดหมายกันนะครับรถทางราชการอาจจะไม่พอ นะเที่ยวที่แล้วมันฉุกละหุกนะมีบางคนเนี่ย เตรียมเสื่อเตรียมมุ้งเตรียมหมอนอะไรเข้าไว้ใส่กระสอบปุ๋ยเข้าไว้ พอถึงเวลาออกมาเขาโดดไปกันแล้วนะครับมีคนเจ็บคนตายไปแล้ว ก็ต้องโดดรถมาไม่มีอะไรติดตัวไปเลยนะครับมีเสื้อผ้าชุดเดียวออกไปนะฮะ ก็น่าสงสารนะครับ แถวสุรินทร์ยังหนักอยู่ฮะสุรินทร์ตอนนี้สุรินทร์ยังหนักอยู่นะครับ ยังมีการปะทะกันอยู่นะครับมันไว้ใจเขมรเนี่ยพูดจริงๆนะมันไว้ใจไม่ได้จริงๆนะลูกหลานพญาละแวกเนี่ย ไว้ใจไม่ได้จริงๆฮะ ตระบัดสัตย์บิดเบือน ไม่ถือกฎกติกาของสากล ยิงสู่เป้าหมายพลเรือน เด็กนักเรียนโรงพยาบาล แถมใช้วิชามารด้วยเอาอาวุธเอาจรวดเอาปืนใหญ่ไปตั้งอยู่ในชุมชน นะครับเพื่อจะให้เราตอบโต้ไม่สะดวกนะครับ แต่ว่าเครื่องบินของเราทั้ง เอฟ สิบหก ทั้งกริปเทนทั้งปืนใหญ่ มาร์คเป้าหมายได้ตรงจุดทั้งนั้น ไม่มีหลุดไปโดนพลเรือนชาวกัมพูชาให้สูญเสียเลยนะครับ ความสูญเสียทางฝ่ายเขมรได้รับเนี่ยจะเป็นทหารที่มาปะทะกันไอ้นั่นมันเป็นวิถีของนักรบ ในเมื่อรบกันนะท่านก็ปรารถนาชีวิตเราเราก็ต้องป้องกันตัวนะครับ เขาสูญเสียเยอะเขาสูญเสียเยอะครับไม่ยอมบอกตัวเลข ไม่ยอมบอกตัวเลขว่าสูญเสียอะไรบ้างกลัวเสียฟอร์มนะครับ หมดสภาพแล้วฮุนเซนเอ้ยหมดสภาพแล้ว นะครับผมมาแจ้งความคืบหน้าให้ท่านทราบนะครับเพราะว่าเมื่อตอนช่วงบ่ายเนี่ยผมบอกว่าใครที่ไปอยู่ศูนย์อพยพก็เตรียมตัวกลับบ้านนะเขากำลังจะคุยกันบ่ายสองประเทศเราเนี่ยนะครับแต่ผลการพูดคุยแล้วก็มันมันพูดว่ามันยังไม่เบ็ดเสร็จครับเราก็ยังมีเงื่อนไข ตกลงเขาให้หยุดยิงก็หยุดยิงแต่ว่าเราบอกว่าแล้วมึงอย่ามายิงกูก่อนนะพูดภาษาชาวบ้านนะแล้วมึงอย่ามายิงกูก่อนนะแล้วมึงอย่ามาลุกลานกูก่อนนะ นะมันมันยังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับ จากการประเมินคาดการณ์ของผมเนี่ยยังไว้ใจไม่ได้ครับนอนตาหลับไม่ได้แล้วครับ